บอกได้เบา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเหวอดิคะแล้ววันนี้ก็อยู่กับแนนอีกเช่นเคยนะคะ แน่นอนค่ะวันนี้แนนอยู่ที่หมู่บ้านเฟื่องฟ้าภูวิลล่านะคะ แถวแพร่กษานั่นเอง แต่ก่อนวันนี้นะคะ ที่แนนจะพาทุกคนไปรู้จักรถกันนะคะแนนจะบอกว่ารถในวันนี้นะคะ เป็นรถนอกกระแสทุกคนงงไหมนกรถนอกกระแสคืออะไร รถนอกกระแสแนนก็อยากรู้เหมือนกัน แต่ก่อนที่เราจะไปดูรถกันนะคะ เดี๋ยวแนนจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันก่อนเลยค่ะ มาเลย
I hunger for those golden times.
Toyo Tires.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เลยค่ะ เจ้าของร้านของเราวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
พี่พิเชษครับหรือพิเชษดีเซลครับผม
พี่เชษฐ์ พี่เชษฐ์ดีเซล พี่เชษฐ์คะวันนี้พี่เชษฐ์พอบอกหนูได้ไหมว่าวันนี้พี่เชษฐ์ทำรถอะไรรุ่นอะไรบ้าง
ครับ ได้ครับก็หลักๆแล้วจะทำดีเซลทุกรุ่นอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเน้นๆจริงๆก็จะเป็นพวกฟอร์ดหรือมาสด้า
อื
พอเราใช้เองด้วยอะไรด้วยครับ
ม เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะเหมือนหนูได้ยินมาว่าพี่เป็นประธานของอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อก็เป็นประธานกลุ่มของ Ford เอ็กซ์ แอล ซิ่งขับไทยแลนด์
โอ้ นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ใครเลือกคะเนี่ย
<laughs> เลือกเอง
ใครเลือกฮะ <laughs> จริงก็
<laughs> ไม่ครับน้องๆในกลุ่ม
เออพี่แบบใช้น้ำมันของอะไรนะ ที่ที่แบบมัน
อ๋อ
Truck Only เป็นสปอนเซอร์
อ่าของ Speed Oil ครับนี่ ครับ
Speed Oil อ่าหนูขอดูดูหน้าได้ไหม
ครับผม ได้ครับ
เป็นตัวนี้เลยทุกคน
ใช่ครับ
นี่ อันนี้ใช้มานานหรือยังคะ
ก็สามปีแล้วครับ
โอ้โห
ก็เป็นตัวแทนมาสามปีครับผม
สามปี โอ้โห ทุกคนนี่เลยค่ะ ใช้มาสามปีถ้าไม่ดีจริง ไม่ใช้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่นี่ใช้ Speed Oil หมดครับผมครับผม
พี่คะแล้วตัวน้ำมัน Speed Oil เนี่ยสรรพคุณของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะที่พี่ใช้
ครับ ก็ ที่ได้ใช้ก็คือมันมันลื่น
ลื่น
อ่าแล้วมันลดอุณหภูมิในห้องเครื่องได้ดีเพราะว่า
อื ม
มันกึ่งสังเออมันสังเคราะห์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมมันก็จะเหมาะกับรถอ่าในบ้านเราที่อากาศร้อน
อ๋อค่ะ ค่ะ โอ้โห
ครับผม
ค่ะ แล้ววันนี้แบบมีรถคันไหนที่แบบว่า อยากจะพาหนูเหวอ
<laughs> อ๋อก็มีครับคันเขียวเลยครับ
คันเขียว
<laughs> ครับผมฟอร์ดเขียว
สีเขียว เอ้ย สีเขียวโอเค
<laughs> เขียวเขียวครับ
พาหนูไปดูหน่อยได้ไหมคะโอเคค่ะ
ได้ครับ เชิญครับ
เอาละค่ะทุกคน
ครับ
ตอนนี้หนูก็อยู่คันที่แนนจะไปเหวอถูกไหมคะ
ครับผม
แต่แนนอยากรู้ว่าตัวเครื่องเนี่ยพี่ทำอะไรกับมันบ้าง
ก็ทั่วไปเลยครับ
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
เครื่องเดิมแล้วก็มีเก็บห้องเครื่องโล่งแล้วก็
อืม
โป๊ทำสีจากอู่สี เอช ที เอ็ม Service
โอ้โห
แล้วก็เก็บสายไฟ
ค่ะแล้ว
ครับผมก็เทอร์โบพวกอินเตอร์หม้อน้ำพวกนี้ครับ
อืมแล้วกล่องเหรอคะ
กล่องไม่มีครับตอนนี้จะใช้ remap pure เลยจากทางร้านเรา
ไม่มี อืมแล้วพวกบูธอะไร
ใช่ครับ บัตบูทใช้อยู่ประมาณสี่สิบห้าปอนด์
อื
ครับผมรถ
ม
ใช้งานครับ
ค่ะ เป็นรถรถใช้งาน อันนี้ อันนี้ขับแบบ
ใช้งาน
เออเขาเรียกว่าเหมือนขับแข่งก็ได้
ก็ได้ครับ
ได้แล้วก็ขับแบบใช้ทำงานก็ได้โอ้โห
ครับ ได้ครับ
ถือว่าเลิศมาแล้วช่วงล่างล่ะคะ
ช่วงล่างก็ปรับแต่งนิดหน่อยก็มี
ปรับแต่ง
โหลดหลัง
อ๋อ
ครับผมโช้คหลังคู่ของโปรพัดเด็กแล้วก็วาลคัสซี
ค่ะ ค่ะ
มี A-arm
อืม แล้วพวกล้อได้ทำอะไรไหมคะ พวกล้อแม็กอะไรอย่างงี้
ล้อ ไม่ได้ทำเลยครับก็ใส่รถ
ไม่ โอ้โห
ธรรมดาเลยครับ
โห แต่ว่ามันสวยนะ หนูว่าสวยมาก แล้วสีคือเนี่ย สีเขียวแบบเนี้ย
ครับ ครับ
อันนี้พี่ทำเองเลยป้ะหรือว่าสั่ง
อันนี้จากอู่หลานชายครับอู่ทำสีประกัน
โอ้โห หนูจะบอกว่าทุกคนมันสวยมากคือแบบแนนชอบนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบสีสีสีอะไรนะคะ
ใช่ ครับ ครับ มุก
เขียว
เขียวมุกทอง
เขียวมุกทองทุกคนคือมันสวยมาก ด้วยความที่แนนก็เป็นผู้หญิงเนาะเห็นแบบเนี้ย คือคือชอบไม่ได้ชอบสีไม่ใช่ชอบสีเนี้ยชอบพี่เขาพูด
ขอบคุณครับ
เผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง
เล่น
ขอบคุณครับ
พี่ พี่เขาลอยแล้วพี่เขาลอยแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูความแรงของรถกันนะคะ ว่าวันนี้พี่เขาจะพาแนนเวอร์หรือเปล่าพี่คิดว่าพี่จะพาหนูเวอร์ไหม
ครับยินดีครับ ต้องลองครับ
ต้องลองถ้าถ้าหนูติดใจขึ้นมาล่ะ
ครับ
<laughs> เอา
นี่แหละอันนี้แล้วแต่พี่
เอาอันนี้เราจะพี่
ครับ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเลย
ครับ
ไปดูซิว่าเหวอหรือไม่เหวอตามมาเลยค่ะ
ครับ ยินดีครับ
เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้แนนก็อยู่บนรถกับพี่วินดีเซล เอ้ยไม่ใช่พี่พิเชษค่ะ
พี่เชษฐ์ ครับผม
<laughs> พี่เชษตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่แบบว่าน้องแนนนะคะมานั่งอยู่ข้างๆในการขับรถคันนี้
โอ้โหตื่น ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นตื่นเต้นเต้นได้นะคะ เดี๋ยวรถ ทุกคนรถ
ร้อยน้ำมัน น้ำมันรถ
เดี๋ยวน้ำมันหมด
ใช่
สวยแล้ว น้ำมันหมดทุกคนอ่ะ อันนี้ไม่มีสคริปต์นะคะ หมดจริง
ไม่ไม่ ได้
ๆ อ่ะ ยังไงต่อพี่ไปถึงไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
ไปถึงไหม
ถึงถึง
โอเคหนูบอกแล้วพี่อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
ไม่ใช่ผมไม่ได้น้องมันเติมมาเมื่อวานให้น้องเอาไปใช้ไปซื้ออะไร
อ๋อ อ๋อ พี่พิเชษคะแล้วหนูแบบมีคำถามเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
ปกติเวลาที่หนูแบบไปแบบเนี้ยไปไปร้านแบบเนี้ยก็คือส่วนมากอะฟอร์ดเนี่ยไม่มีนะที่เขาจะเอามาแต่งหรือว่ามาแข่งอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ ครับผม
พี่คิดยังไงถึงเอาฟอร์ดมาทำคะ
อืมเริ่มแรกเลยก็ไม่ไม่ยังไม่รู้จักฟอร์ดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรจะไปใช่ไหมเอายังยังโอเคหนูหนูพร้อมไง
ยังยังครับ <laughs> แล้วนี่ได้ไปเห็นรูปลักษณ์มันแล้วมันก็สวยดีครับก็เลยไปออกมาใช้งานดูแล้วก็เลยเอามาทำครับ
อืม ค่ะ แต่ว่าปกติก็คือรับทำทุกรุ่นอยู่แล้ว
ใช่ครับดีเซลทุกรุ่น
อ๋อค่ะ ค่ะ แต่ว่าชอบพิเศษก็คือฟอร์ด
ครับ
โอ้โหความความรู้สึกที่เราชอบเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับ
พี่รู้สึกว่าพี่พี่ประสบความสำเร็จหรือยังกับการที่พี่ทำแบบ
ครับ อืมถามว่าประสบยังยังครับ
ยังใช่ไหมอีกกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ยังครับใช่ยัง อีกสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับใกล้แล้ว
อุ้ยอุ้ยใกล้แล้วทุกคน
<laughs> ใกล้แล้วครับครับผมตอนนี้กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆอยู่
อืมเพราะว่าอย่างที่บอกเลยคือร้านพี่เขาเนี่ยเปิดมาสามปีแล้วซึ่งไม่ใช่เวลาที่แบบ
ครับผม ครับผม
มันนานอยู่นะอืมมันนานอยู่นะทุกคน
นานครับ มัน
แล้วร้านเนี่ยคือสาเหตุที่ที่เริ่มเปิดเนี่ย เป็นเพราะว่าอะไรความที่เราชอบเรื่องรถอยู่แล้วหรือเปล่าหรือยังไงคะ
ครับ ใช่ครับประมาณนั้นเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่าด้วยลูกค้าเริ่มมากขึ้น
อืม
อ่าเริ่มมากขึ้นเริ่มใช้บริการมากขึ้นเราก็อยากหาที่ไว้รองรับลูกค้าด้วยครับอ่าแล้วก็ไว้
ค่ะ ค่ะ
service รถลูกค้าครับให้มันดูมาตรฐานขึ้น
ค่ะ ค่ะเอ๊ะเดี๋ยวค่ะ
ประมาณนั้นครับ
แล้วร้านเปิดมาอย่างเงี้ยก็คือลูกค้าแน่นอนพื้นฐานคือแน่นอยู่แล้ว แล้วลูกค้าที่มาไกลแบบไกลที่สุดสำหรับเราเลยคือที่ไหนบ้างคะ
ครับ ก็มีเชียงใหม่กระบี่
เชียงใหม่กระบี่โอ้
ครับผม
โอ้โหเหนือเหนือใต้
<laughs> ครับผมมี
โอ้แสดงว่าแบบคือมันดีจริงๆทุกคนแล้วที่ที่ลูกค้าที่เข้ามาอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าเขาเขาติดตามเพจเราหรือว่าแบบปากต่อปากหรืออะไรยังไงคะ
ครับ ก็ส่วนหนึ่งก็มาจาก Facebook นะครับหน้าร้านแล้วก็คนแนะนำมาครับลูกค้าเก่าแนะนำเพื่อนมาประมาณนั้นครับ
ค่ะ อืมเห็นไหมของดีไม่จำเป็นต้องพูดเยอะแค่บอกว่าเฮ้ยที่นี่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม
ใช่ครับ
เอ๊ะถ้าพูดถึงเรื่องแข่งเคยมีแข่งบ้างไหมคะ
เคยมีไหมหน้าสมัยก่อนๆเนี่ยเคยมีครับ
แกแข่งอะไรคะ
ก็วิ่งทางตรงครับสี่ร้อยสองเมตร
อืมได้ได้เวลาเท่าไหร่
อ๋อในในงาน ก็ยังสิบสี่ยืนสิบสี่อยู่
อ๋อยังสิบสี่อยู
เฉพาะว่ารถผมใช้งานด้วย
่ อ๋อเราไม่ได้แบบมาเจาะจงอะไรข่นาดนั้น
ใช ใช่ใช่ใช่
เราเหมือนไปแข่งแบบเอาความสนุกเราอะไรอย่างนี้
เอาสนุกใช่ครับพบปะเพื่อนฝูง
เอ๊ะปกตินี่เวลาที่หนูสังเกตแบบรถแข่งเนี้ยค่ะทำไมเขารถต้องมีควันดำอะ
ครับ ครับ
ทำไมใช่ทำไมควันต้องดำรถเป็นอะไรหรือเปล่า
ฟันดำ ไม่ไม่ได้เป็นไรครับปกติแล้วครับ
อ๋อจริง
<laughs> ใช่ครับ
รถควันดำนี่แบบนึกว่าต้องมีปัญหานะแบบเนี้ยต้องไปซ่อมนะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่หรอเป็นเป็น
เอ่อ อ๋อไม่ใช่ครับมันก็ เป็นเพราะด้วยเทอร์โบใหญ่ขึ้นหัวฉีดใหญ่ขึ้นที่เพิ่มไปเพิ่มอัตราเร่งแรงบิดกับรถที่เขาทำเยอะๆครับ
อื
อ่าการฉีดน้ำมันอะไรมันก็จะหนากว่าเดิมๆ
ม อ๋ออ๋อถ้าเป็นรถปกติทั่วไปอย่างเงี้ยก็คือแบบว่า
อ่าประมาณ ครับเดิมๆไม่มี
ควันอะมีอยู่แล้วแต่ว่ามันนิดเดียวอ๋อ
ใช่ครับน้อยเดียวใช่ ครับ
น้อยน้อยนิดเดียว
ครับผม
มีนิดเดียวแต่อันนี้ก็คือแบบอะไรมันใหญ่ขึ้นมันก็เลยแบบเหมือนแบบ
ครับ ใช่
อะไรนะมันเพิ่มแรง
เพิ่มใช่ครับเพิ่มน้ำมันเพิ่มอากาศเข้าไป
อืม
เพิ่มสมรรถนะมันนะครับให้มันเหมาะกับการใช้งาน
ค่ะ อ๋อ
ลองเลยนะ เอานะ
ลองเหรอรับน้องเหรอ Oh my god พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น โอ้ my god โอ้โห พี่เมื่อกี้ลองเหรอ
เบาๆนะครับ
เบาเบาเบาเหรอ
เบาๆครับ
ไปแล้วทุกคนเบาเดี๋ยวดูแนนไม่เบานะ เบาได้เบา โอ้โหใจหายเหมือนกันนะเนี่ยโอ้นะโม
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะ
อันนี้เบาไม่อันนี้ยังก่อนแล้ว
บอกเลยนะ เอาอันนี้อันนี้ยัง
เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อน
อ๋อโอเคอ๋อโชคดีไปเติมน้ำมันก่อนนะทุกคน บอกแล้วถ้าเราน้ำมันหมดหนูไม่ช่วยนะนั่งในรถสวยๆเด้อ
เนี่ยก็จะประมาณนี้รถใช้งานได้วิ่งหลังถนนได้
ค่ะ ค่ะ
อ่าขับสนุก
ขับสนุกใช่แต่หนูว่าคือมันนิ่งนะ
อ่า ครับ
มันนิ่งมันนิ่งเอ้แต่หนูนั่งรถมาคือแบบทุกอย่างมันนิ่งหมดเลยอะข้างล่างนะหมายถึงช่วงข้างล่างเขาดีมากอะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาไม่ค่อยแต่งกันเยอะใช่ไหมคะช่วงล่าง
อ่าสำคัญครับช่วงล่างนี่สำคัญสำหรับรถที่แรงม้าสูงๆเลย
อื
ใช่ครับถ้าช่วงล่างไม่ดีก็อันตราย
ม จริงเหรอ
ใช่ครับเวลาเราออกตัวแรงๆหรือ
ค่ะ
ขับในความเร็วสูงนะครับ
ค่ะมันมันจะเป็นยังไงคะถ้าอันอันตราย
อ่า ก็คือถ้าช่วงล่างดีมันก็จะยึดเกาะถนนได้ดีกว่า
อ๋อ
ครับผมยึดเกาะถนนการเข้าโค้งหรือการเบรกการทรงตัวมันจะดีกว่า
อ๋อ
อ่ะน้ำมันพร้อมแล้ว <laughs> พร้อมแล้วครับ
น้ำมันพร้อมแล้วคนพร้อมยัง พร้อมค่ะพร้อม
<laughs> อ่ะ
พร้อมค่ะ
เอาละ
พอแล้วมาค่ะ ทำไมมันหนูจะร้องไห้เลยอ่ะ เออไม่มีแล้วนะคะมีไหมมีอีกไหม
โอเค
ยังก่อนเนาะพอก่อนเดี๋ยวให้หนูหายใจก่อน
อ่าโอเคประมาณนี้ครับ
อ่า โอเคค่ะ ก็แรงอยู่นะทุกคนแต่เบาได้เบา เออเบาะทำมาแพงไหมคะเนี่ยหนูบีบจนแบบว่าหนูหยิกหยิกมันจะแบบขาดแล้วเนี่ยเบาะเบาะอันเนี้ยเท่าไหร่
หมื่น ไม่แพง คู่หมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นกว่าบาทอันนี้ของที่ร้านเลยหรือเปล่า
ครับผม ใช่ครับ
โอ้โหทุกคนอาจจะบอกว่ามันนั่งสบายมากแต่แบบว่าเนี่ยหยิกขาดแล้ว ผู้เล่นไม่มีขาดคือเอ๊ะทำไมพี่ถึงได้เป็นประธานของของอะไรนะ Ford L L X L
เอ็กซ์ แอล ครับผม
ทำทำไมถึงถึงได้ได้เป็นอ่ะทำไมถึงมีกลุ่มนี้ขึ้นมาแล้วทำไมถึงได้เป็นเรา
ก็ อ๋อก็คือเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยผมซื้อรถคันนี้มาเมื่อปี สองพัน สิบเจ็ด ผมก็แต่งคันนี้ครับขึ้นมาแล้วก็ลง Facebook ส่วนตัวนะตอนนั้นยังไม่มีกลุ่มนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีทางน้องๆที่เป็นรู้จักกันนะครับเขาก็แชร์โพสต์เราออกไปแล้วก็มีทางศูนย์หรือทางที่เขาจำหน่ายฟอร์ดนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยืมไปเป็นรูป ขาย
ค่ะ
รถว่าฟอร์ดมีแต่งแบบนี้ประมาณนี้ อ๋อณตอนนั้นนะครับเมื่อสี่ปีที่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
แล้วทีนี้ก็มีคนเข้ามาเพิ่มเพื่อนมารู้จักเยอะขึ้น
ค่ะ
เข้ามาสอบถามว่า มันแต่งยังไงอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มีน้องๆ
อืมค่ะ
สามสี่ คนนะครับที่ออกฟอร์ดตามๆกันมา
อ๋อ
ก็มาชักชวนกันว่า
ค่ะ
พี่ สร้างกลุ่มเลยสร้างกลุ่มหน่อยอ่าประมาณนั้นใช่ผมก็บอกว่างั้นก็ไปหาชื่อมาว่าจะเอากลุ่มประมาณไหน
เออ เออ ค่ะ
น้องๆก็บอกเอาเนี้ยอ่า Ford เอ็กซ์ แอล Sing Club Thailand ผมก็นี่ครับเป็นที่มาของ Ford เอ็กซ์ แอล Sing Club Thailand เลย
โอ้
แล้วตอนนั้นก็เปิด คนเข้ามาสำหรับคนที่ขับ
ค่ะ
Ford หรือ Mazda หรือสนใจที่แบบอยากเข้ามาดูว่าไอ้
ค่ะ
Ford มันแต่งได้นะ
ค่ะ
ครับว่ามันมีกลุ่มนะเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดหรือเข้ามาถาม
ค่ะ อ๋อ
มันมี ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับ Ford เข้ามาคุยได้ผมก็เลยเปิดกลุ่ม
ค่ะ นี่เลยเอากลุ่มตามที่พี่บอกได้เลยนะคะชื่อกลุ่มว่า
ครับผม Ford เอ็กซ์ แอล Sing Club Thailand ครับ
นี่ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแนนก็อย่างที่ทุกคนเห็นสภาพรู้ชิลมากเลย
เชื่อ
ทุกคนชิลมากสนุกมากเลยทุกคนอย่างที่บอกทุกคนเลยนะคะก็คือถ้าใครนะคะที่ชื่นชอบนะคะเกี่ยวกับรถนะคะนี่เลยแต่เราจะให้พี่เชษนะคะฝากเพจนะคะแล้วก็ฝากเบอร์โทรติดต่อและสำหรับใครที่อยากเข้ามาร้านเดี๋ยวให้พี่เชษฝากสถานที่ไว้เลยนะคะพี่เชษฝากร้านได้เลยค่ะ
ครับผม ก็ฝากร้านด้วยนะครับเป็นร้านพิเชษดีเซลนะครับ
ค่ะเป็น ค่ะ
ทำดีเซลทุกรุ่น Ford Mazda รับหมดครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ร้านอยู่ที่หมู่บ้านเฟื่องฟ้าวิลล่าสิบเจ็ดนะครับ
ค่ะ
แพร่กษาซอยขจรวิทย์
ค่ะ
เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า เก้าสาม
ค่ะ
ศูนย์ หก เก้า แปด แปด แปด
ค่ะ
สอบถามได้เลยครับ
เออั
ขอบคุณคร บ
ค่ะส่วนของแนนนะคะก็นี่เลยนะคะฝากติดตามช่องด้วยนะคะทาง Facebook นะคะ Truck Only นะคะส่วนช่อง YouTube นะคะเป็น Truck Only Channel นะคะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแต่ถ้าใครที่อยากติดตามผลงานของแนนนะคะเข้าไปติดต่อได้ที่เลย Facebook นะคะพิรยาสุนทวีกุลค่ะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ให้กำลังใจแนนกันเยอะๆด้วยนะคะทุกคนแล้ววันนี้นะคะหนูกับพี่เชษหรือพี่วินดีเซล <laughs> พี่เชษของเรานะคะก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ